สวัสดีครับผมอยู่กับบ่าวต่อยคือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับผมอยู่มาบยางพร ยี่สิบเอ็ด นะครับ อยู่กับนะครับโครงการนะครับ The Next Living นะครับผมเนาะมื้อนี้ก็สิพานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเมืองบ้านงามๆนะฮะ สองชั้นนะครับ เป็นทาวน์โฮมนะครับ สองห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงใหญ่ๆครับ แล้วก็จอดรถได้หนึ่งคันนะครับ พร้อมของแถมมากมายเลยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ อยากเข้ามาเบิ่งนะฮะ บ้านนะครับ มาบยางพรก็ เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับไป เป็นยังไงนะครับมักบอถามมักนะครับก็ติดต่อนะครับ ผมเองบ่าวต่อยเข้ามาได้เลยนะครับ เอาเบอร์โทรไปครับ ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ Facebook นะครับสันติธรรมชาตินะครับ สำหรับบ่าวต่อยสิบเอ็ดคลิปใดนั้นนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะในการให้คลิป เทื่อต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวต่อยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม